อุ้ยนานนาน
ค่ะ
นาน Let it go Let it go นาน นันขอบคุณที่ให้เกียรติรายการเรามาในธีมนางพญางูเผือกเลยนะ ยอดเยี่ยมที่สุดนัน ผมจะไม่ละสายตาจากคุณเลยตลอดทั้งเทปนี้เลยคุณเปิดไฟไว้นัน
ค่ะ ก็
บอกสิเหตุผลเนี่ย
ก็เขาดู
ว่าไปเลยเหลาไปเลยทำไมเราเปิดไฟ
น่ารักดีดูแบบตี๋
นี่ไม่ใช่ผู้ชายในสเปคเธอเลย
เออใช่คุณไม่ได้ชอบแนวนี้นี่นัน
ฉันว่าตั้งแต่แกเปลี่ยนทรงผมและการแต่งตัวฉันว่าแกมีอะไรประหลาดประหลาดเกิดขึ้นแล้ว
เปลี่ยนแนวไปเลยเงี้ยเหรอ
ใช่นะเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
โอ้โหเอา
ถ้าอย่างเดิมมันก็ยังไม่ได้ผัวเนาะเราก็เอาอย่างนี้เนาะเฮ้ยไม่แน่นะ
เข้ากล้อง คุณเปิดไฟ
ดีดีดีเวอร์ดีจริงๆ อุ้ย ปีใหม่นี้หาลูกสะใภ้ดีๆให้แม่หรือยังคะ